วันนี้สมาคมประชุมสรุปผลงานฟุตบอลชายซีเกมส์พร้อมวางแผนต่อลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย U23 วันที่ 23 ธันวาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกาณห้องประชุมชั้น 2 อาคาร FA Thailand สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย จัดประชุมเพื่อสรุปผลงานของทีมฟุตบอลชายในการแข่งขันฟุตบอลชายในมหกรรมซีเกมส์ครั้งที่ 33 รวมถึงวางแผนสำหรับทัวร์นาเมนต์ต่อไป ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย ระหว่างวันที่ 6 ถึง 24 มกราคม 2569 การประชุมในครั้งนี้นำโดยดร.ชาญวิทย์ผลชีวิน อุปนายกสมาคม พร้อมด้วยนาวาอากาศเอกปิยพงษ์ผิวอ่อนสภากรรมการ เอกพลพลนาวีเลขาธิการสมาคม ธวัชชัยดำรงอองตระกูล หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี และทีมงานสตาฟโค้ช ภายหลังการประชุมโค้ชวังกล่าวว่า วันนี้เราได้นำข้อมูลรวมทั้งปัญหาทั้งหมดในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ที่ผ่านมา มานำเสนอต่อดร.ชาญวิทย์ผลชีวิน และพี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อน เพื่อมาสรุปกันว่าผลงานในซีเกมส์และสิ่งที่ต้องแก้ไขในหลาย ๆ อย่าง เพื่อต่อยอดไปในชิงแชมป์เอเชีย แน่นอนเราพูดคุยถึงสิ่งที่ต้องแก้ไข ก็คือพยายามปรับปรุงในเรื่องของการเก็บตัว เราพยายามให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุด การเรียกตัวนักกีฬาครั้งนี้ น่าเสียดายที่มีน้องๆบางรายมีอาการบาดเจ็บ ไม่สามารถไปต่อในชิงแชมป์เอเชีย และบางส่วนมีภารกิจกับสโมสร เราก็พยายามคัดสรรเลือกนักกีฬาที่จะไปชิงแชมป์เอเชีย ซึ่งต้องขอบคุณทุกๆสโมสรที่ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ จากชุดซีเกมส์ยังมีโครงสร้างอยู่พอสมควร และมีนักเตะใหม่ที่เรียกเข้ามาเสริมทัพในชิงแชมป์เอเชีย ก็มองว่าเป็นเรื่องดี เรามองว่าน้องๆมีความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นในการเล่น U21 หรือกับสโมสร ได้มีชื่อใน U23 รายการนี้ เรายังเชื่อมั่นว่าน้องที่มาจะทำผลงานที่ดี โดยเราวางแผนอุ่นเครื่องก่อนเดินทาง เพื่อให้น้องที่เพิ่งมาใหม่ได้ทดสอบก่อน เราได้มีการพูดคุยกับทางเทคนิคในทุกๆด้าน เพื่อให้ทีมของเราพร้อมที่สุด เราเชื่อมั่นในเรื่องความมุ่งมั่นและความทุ่มเท เราอาจจะผิดหวังจากซีเกมส์แต่เรื่องความมุ่งมั่นจิตใจ เราก็พยายามรักษา ในทีมชาติเราต้องเดินหน้าต่อไป น้องทุกคนก็อยากให้เขาเข้ามา และสัมผัสความทุ่มเทในการทำเพื่อทีมชาติ เราได้พูดคุยกับสโมสรและนักกีฬาที่มีชื่อ ก็ต้องพยายามเสริมเพื่อให้มีร่างกายฟิตมากกว่าเดิม ในการต่อสู้กับศึกชิงแชมป์เอเชียเดือนมกราคม เป้าหมายตอนนี้ก็จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุด เราต้องมองเกมต่อเกม รอบต่อรอบ เป้าหมายแรกก็คือเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย ตอนนี้เราก็ต้องพยายามเก็บข้อมูลในแต่ละแคมป์เพื่อต่อยอดในอนาคตทัวร์นาเมนต์ หลังจากนี้ทั้งเอเชียนเกมส์และซีเกมส์ในเรื่องแผนระยะสั้น ตอนนี้เราต้องโฟกัสในชิงแชมป์เอเชีย ในการเจอกับทีมที่แข็งแกร่ง เราต้องพยายามยกระดับน้องๆ และผ่านไปให้ได้ สำหรับทีมชาติไทย U23 จะมีการประกาศรายชื่อ 23 นักฟุตบอลที่เตรียมทีมลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย ภายในสัปดาห์นี้ เพื่อเตรียมพร้อมเก็บตัวในวันที่ 29 ธันวาคม 2565 และเดินทางไปประเทศซาอุดีอาระเบีย ในวันที่ 3 มกราคม 2569 โดยโปรแกรมการแข่งขันมีดังนี้ Match Day 1 วันที่ 8 มกราคม 2569 ออสเตรเลียพบไทย เวลา 18นาฬิกา30 นาทีตามเวลาประเทศไทย อันชบาบคลับสเตเดียม Match Day 2 วันที่ 11 มกราคม 2569 ไทยพบอิรัก เวลา 21 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย Prince Faisal Bin Fahad Sport City Match Day 3 วันที่ 14 มกราคม 2569 ไทยพบจีน เวลา 18นาฬิกา30 นาทีตามเวลาประเทศไทย อันชบับคลับสเตเดียม โดยทุกนัดจะถ่ายทอดสดทาง YouTube BG Sports